ไปชายตลาดนะครับปรากฏว่าไปเห็นอริยสาวกไงคันธมาลาที่หัตเถเนี่ยศัพท์เดียวกันครับ เห็นอริยสาวกกำลังเดินไปวัด ถามพวกท่านไปไหนมหาชนไปไหนไปฟังธรรมผมไปด้วย ก็ไปครับง่ายนะ ไปเสร็จแล้วก็ไปนั่งเนี่ยตรงนี้เราก็จำว่าไปนั่งที่ข้างหลังสุดอะครับ หลังสุด ครับ อ้าวทีนี้มาดูนะครับอาเถกาทิวสังอาถะครั้งนั้นเอกาทิวสังในวันหนึ่ง มหาปาโลนว่านายมหาปาละ นายมหาปาละนะครับ
อาจารย์อาจารย์ครับขอ
และ
ตรงนี้
ครับ
เลยเพราะผมอันนั้นอ่านเนี่ย บางบางครั้งบางที่เขาบอกว่าอันว่า คุณลุงที่ชื่อว่ามหาปาละบางที่บางหนังสือมันมีสองเล่มนะที่ดูนะ
ครับ
บางที่ก็บอกว่าอันว่าเศรษฐีชื่อว่ามหาปาละมาเจออาจารย์บอกว่าอันนายมหาปาละผมก็เลย ผมก็เลยไม่รู้จะยึดเอาตัวไหนเข้าแปล
ไม่ต้องไปยึดเอาตัวไหนครับยึดว่าแปลยังไงเราจำได้ คือดำเนินเรื่องไปแล้วจำได้ครับ
ถ้าเศรษฐีก็ไม่ผิดกุดุมพีก็ไม่
เศรษฐีเนี่ยน่าจะผิดครับ
อาจารย์ว่า
เพราะว่าเขายังไม่ได้รับเศรษฐีสมัยก่อนต้องได้รับการสถาปนาจากพระราชา ถึงจะเรียกว่าเป็นเศรษฐีได้
ถ้ากุดุมพีไม่
แต่กดุมพีเนี่ยคือตำแหน่งเขาตั้งแต่แรกๆมาเราแปลตั้งแต่สาวตฺถิยังกิระมหาสุวรรณโนครับนั่นนะครับกดุมพีเป็นกุดุมพีเป็นผู้มีขุมทรัพย์นะกุดุมพีคือผู้มีขุมทรัพย์ ทีนี้ทำไมผมเอานายมหาปาละเพราะผมไม่ต้องไปใส่ยศตำแหน่ง
เอาง่ายๆเลย
เอาง่ายๆครับก็เขาเป็นคนนะครับ
เพราะในศัพท์นี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรครับเขาเป็นคนครับ <laughs> คือผมแปลเนี่ยผมจะแปลอย่างนี้ครับ
ว่าถามอาจารย์มันจะง่ายเพราะใน หนังสือมันไม่
เพราะเขาแปลหนังสือนี่